วัดไม้ขาวเป็นอีกวัดหนึ่ง ที่หลวงปู่เทส เทสรังสี พระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงในการปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ได้สร้างวัดนี้เป็นหนึ่งในสองวัดที่ท่านสร้างขึ้นในภูเก็ต อีกวัดคือวัดหลังศาล ได้รับอนุญาตให้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2498 โดยมีนางบี แปลกฤทธิ์ เป็นผู้ดำเนินการสร้างวัดในที่ดินของตนเอง กระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2500 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 2 กันยายน พุทธศักราช 2501 ทุกวันจะมีการสวดมนต์ นั่งสมาธิทำวัดเย็นทุกวัน อาคารเสนาสนะต่างๆ ได้แก่ อุโบสถมีพระธาตุของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ประดิษฐานอยู่ศาลาการประเรียน ส่วนศาลาที่องค์พระพุทธรูปอยู่ภายในห้องกระจก และกุฏิสงฆ์ที่วัดไม้ขาวนั้นมีบ่อน้ำขนาดใหญ่สำหรับปลาเล็กปลาใหญ่ และสัตว์ต่างๆ วัดไม้ขาว ตั้งอยู่ใกล้สนามบินนานาชาติภูเก็ต หาดไม้ขาวทำให้เดินทางสะดวก โดยรวมแล้ววัดไม้ขาวเป็นสถานที่สงบสำหรับการปฏิบัติธรรมและทำบุญใกล้สนามบินภูเก็ต เป็นที่รู้จักในหมู่นักปฏิบัติธรรมและผู้ที่ต้องการความสงบ